แล้วก็ ปลา อะไรนะจระเข้น้ำจืด นะ มาอยู่ หน้าวัดนะครับมาอยู่ ในอู่ที่แต่ก่อนนี้ หลวงพ่อพระอาจารย์วันนะท่านมีเรือสะพายออกไปรับบาตร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะก็ยังอยู่นะครับนะ หลวงพ่อก็จะทำเป็นอนุสรณ์สถานต่อไป
สวัสดีครับ
นะครับก็มาช่วยกัน
ฝั่งมาลัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ ประคับประคองฉลองศรัทธาวัดเทียนถวายเรา
ไม่ได้เปิดตุงนะพี่ๆไม่ได้เปิดตุงเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้เนาะโอเค
แต่ตอนนี้สำคัญมากเลยครับ นะที่ต้องการมากที่สุดนอกจากศาลหลวงปู่ทวด
สัญญา สัญญา วันนี้ขายของไปก่อนหนูเกรงใจ
คือนวดครับ ก็พี่น้องเดินไป
ไม่เป็นไรพี่
ไกลมากนะจากศาลหลวงปู่ทวดเนี่ย
ๆขอบคุณครับหนูเกรงใจ
เจมส์
บางคน
ซื้อที่ไหนอะ
นะอั้นไม่ไหวเนาะ
เอาไว้พรุ่งนี้เอาไว้พรุ่งนี้
เพราะว่าห้องส้วมอยู่หลังโรงลิเก
ต้องสั่งใช่ไหม
อยู่หลังเมรุบ้าง
เออเขาบอกว่าไม่มีขายในไทย
นะ มีสองจุดเพราะว่ารถทางเทศบาล
จริงเหรอเขาบอกสั่งมาแล้ว
นะอันนี้ยืมเข้ามาเดี๋ยวจบงานก็ต้องเอาไปคืนเทศบาลนะไม่ได้จอดตลอดนะครับนะรถเทศบาลนี่เพราะว่าเขามีงานตลอด
หลายพุ่งแล้ว โอเค
นะหลวงพ่อก็ยืมมา
พรุ่งนี้หนูสัญญาพรุ่งนี้
นะ
เอ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้หนูต้องไลฟ์กับพ่อนี่นา
หลวงพ่อท่านยืมมาเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ
ใช่ไหม เออแต่หนูจะเปิดทิ้งๆไว้แล้วกันเนาะ
นะแต่ว่าถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพใหญ่
โอเคไหม
นะครับ ก็ 50,000 บาทนะแจ้งได้ที่ หลวงพ่อพระอาจารย์มหาสมเกียรติโดยตรง นะครับหนึ่งห้องเลยนะ ที่ได้คุยกันคร่าวๆนะครับนะ
ใครที่ถามหาสครับเดอร์ใครที่ถามหาสครับนะจ๊ะ
50,000 บาท จ้ะ แล้วก็จบแล้วใครจะ ไปรับบัตรชมมวย
อุ้ย ได้ 199
นะ ที่พระป่าลอยฟ้า
คน กดไปนะแต่หนูนะ
นะครับ
มีดีๆนะ
ที่เวทีลุมพินี
ไหนอะ
เอาอะไรเอาเป็นอะไร
นะ ของท่านผู้พันท่านนะครับนะ ก็
อยู่ในรถ
300ก็แล้วกันนะถ้า200ไม่สมเกียรติท่านขอเป็น3ครับนะ
เอานะเอานะโอเค
300บาทแต่ท่านซื้อมาในราคาใบละ
กดเลยเดอร์กดเลยเดอร์
2,000นะแต่มาขายพี่น้อง 300 บาทถูกดีเหลือเกิน
ปักหมุดให้แล้วกดได้เลยครับ ปักหมุดให้แล้วกดได้เลยครับ
นะ คอมวยใครที่จะชมมวยการกุศลนะครับก็เดี๋ยวไปรับตรงที่พระป่าลอยฟ้า นะเอาตังไปติดแล้วก็ติดต่อได้ที่คุณพ่อน้อย นะเจ้าของเมนเจ้าหน้าที่เมนไม่ใช่เจ้าของถ้าเจ้าของต้องไปนอนจองอยู่ข้างใน อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่เมนนะครับรอก็พี่เล็กนะผู้ช่วย นะครับพี่แจงที่หน้าเจ้าตรงโน้น นะครับก็ต่อได้เลย
วันนี้ไม่ได้เปิดตุงครับเดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้นะ
นะ แล้วก็ขอบคุณขอบอกขอบใจ
เดี๋ยวเปิดพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไลฟ์ขายของกับพ่อ
นะครับพี่น้องนักบุญฆราวาสญาติโยมนะที่ได้มาทำบุญกัน
หนูไลฟ์ขายของ
แล้วก็ นะที่จะลืมไม่ได้เลยขอบคุณทีมงานโรงหล่อพระ
ไอ้นี่ แล้วก็ ไลฟ์กับพ่อนะครับ
นะมาตรฐานนะครับนะ
ไลฟ์กับพ่อพรุ่งนี้อย่าลืม
โรงหล่อพระมาตรฐาน
support ด้วยเด้อ
นะครับเจอกันทุกงานเจอกันทุกครั้งนะ
กดได้เลยเด้อพี่ๆ
ก็ ขอบคุณขอบอกขอบใจในทีมงานช่างโรงหล่อ
หนูจะแต่งหน้าไปเปิดจริงนะ
นะครับมาตรฐานทีมงาน
<laughs> โอเคโอเคหนูจะเปิดทิ้งไว้พรุ่งนี้นะ
คุณภาพนะครับเนาะ
ขอบคุณนะครับ
จากก็เดินมาเกียรติ ปี นะครับแล้วก็เจ้าของโรงหล่อใจดีนะใจบุญนะครับนะบางทีท่านก็ ลดราคาค่าเป้า นะค่าหล่อให้บางทีแถมทองให้ด้วยก็ขอบคุณขอบอกขอบใจ นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆกดได้เลยเด้อตอนนี้
เจ้าของโรงหล่อพระ
ราคาอยู่ที่ 199 บาทสำหรับโปรนี้จะได้อะไรไปบ้างจะได้
จำชื่อไม่ได้แล้วจ้ะ นะก็ยังไงเขียนใส่แบงค์พันมาหน่อยนะ
ในรูปเลยนะ เหมือนในรูปเลยนะ
จ้ะอย่าเขียนใส่แบงค์ร้อยนะอ่านไม่ได้ จะไอ้รบกวนเขียนใส่แบงค์พันมาหน่อย จ้ะ ท่านอาจารย์มหาสันมี
เออมันก็ได้น้อยทำไงกับเด็กดื้อ
อะไรจะประชาสัมพันธ์ไหมจ๊ะเพราะว่ารายชื่อเจ้าภาพประธานอยู่ที่ป๋า ป๋ามีไหมหรือเปล่า อ่านชื่อรบกวนอ่านชื่อขอบคุณเจ้าภาพนิดหนึ่ง
น้ำไปเอา
เดี๋ยว
กิน
ผมขออนุญาตไปกินน้ำปัสสาวะก่อนเฮ้ยกินน้ำแล้วก็ปัสสาวะ
แต่ เราเอากล้องนั้นให้พี่ฝ้ายไปแล้วแต่ว่า
นะ มอบหน้าที่ไฟสายสวรรค์ให้กับท่านอาจารย์มหาสังคมทองสุดรูปหล่อต่อไปจ้า
มันอยู่ใน อยู่ที่
ครับ ทุกคนจะได้ เซรั่ม1ขวด แล้วก็สครับ1 หลอดนะครับ
ถึงนะชอบมากเลยที่สุด
เป็นสครับ
เนี่ยชอบที่สุด
หลอดนะเป็นสครับเด้อขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับซื้อด้วย ผมรู้ ขอนมแบบ
ไปที่อาจารย์มหาสังคมให้ติดจาก
ขอนมแบบอ้วนๆเลย
พระอาจารย์จ๋า
อ่ะ ของหวาน
จ้ะ
ก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ
หนูไปไหน หนูนั่งแต่งหน้าอยู่
พระเถรานุเถระ
หนูแต่งหน้าอยู่
พระสังฆาธิการทุกรูปทุกนาม
ทำไม ใช่
ก็ขอเรียนท่าน
ฮะ ไม่มีอะไรนะ
สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ
เกล็ดอะไร มี
ในวันนี้
มังกรเนี่ย
ก็เป็นวันที่เป็นมหามงคล
ไอ เชือกไอ้นั้นผมก็มีไอเส้นเหล็ก
สำหรับพี่น้อง
ไม่ได้ใส่
ชาววัดเนินถวายวัดใกล้เคียงนะครับ
เปิดใจใช้ครั้งแรกให้ใช้สีทองเลยนะสีทอง
ซึ่งเราได้มีโอกาส
เออ
ได้สร้างพระ
กดไปนะครับ
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ได้สร้างพระ
ผู้ช่วงของเบลล่า
ถึงแม้จะเป็นพระ เครื่องทองเหลืองก็ตาม
โอ้ย ไปซื้อมาก่อนก้อนเอาดีๆนะให้นั้นแหละ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดำรง พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
ผิวแห้งให้ใช้สีชมพูนะคะแม่บุญเรือน
นะครับโดยที่
แม่บุญเรือนส
เอาแบบนี้เลยสองอย่างไม่เอาสตรอเบอรี่เอาเป็นเกล็ด
ี ถ้าผิวแห้งครับ ถ้าผิวแห้งให้ใช้ชมพูเด้อ
รู้จักป่ะ
โดยคุณแม่ประกอบอุทัย
คอนเฟก เยลลี่ เกล็ดช็อกเกล็ด
หรือ ร้อยตำรวจโทเฉลิมหอมกลิ่น
ที่มันเป็นเม็ดเม็ดช็อกโกแลตอะ
คุณชุติราหอมกลิ่นนะครับ
นี่ของเราอะจะอยู่ในกล่องแดงนะ
พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลาน
ดีๆอะ อยู่ในกล่องแดงแต่งหน้า
มาเป็นประธานในการรอ ประจำวันอังคาร กันได้ สำหรับประจำวันเสาร์ปางนาคปรกนะครับ ก็มีคณะพี่
ใช้ได้นะไม่ติด
ญาติพี่น้องของคุณแม่ขึ้นล้านเที่ยวอุ้ยนะครับพร้อมบุตรหลานเป็นประธานในการเททองวันนี้
ขอบคุณค่ะ ใช่ชมพูก็หอม
ครับก็ยังมีคุณทัศนีจิรัตนาไพบูลย์คุณแม่แดงคุณเป็นแม่ของลิเกทองหยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงเหรอ
พร้อมกับภรรยานะครับคือคุณทัชยาจิรัตนาไพบูลย์ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย
โอเคไม่เป็นไร
นอกนั้นก็มี ท่านผู้มีเกียรติสาธุชนหลายท่านนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ท่านที่เคารพที่มาร่วมในงานพิธีวันนี้
เดี๋ยวพี่นุก็ไลฟ์ครับ
ก็พร้อมนะครับนำเงินเล็กน้อย
น่าจะกำลังเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาอยู่
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อพระคราวนี้ครับก็ขอขอบคุณขออนุโมทนานะครับ
ดีครับ ขึ้น100ฮอตแล้วอย่าลืมกดยืนยันให้หนูด้วยเด้อ
เรานานๆทีหนเราจะได้หล่อ
ยืนยันให้ด้วยเด้อ
พระและสร้างพระ
สวัสดีครับ
พี่ฝ้าย นางโทรมาบอกว่าเขาจะมาหน้างานเราต้องทำอะไรบ้าง
ก็ท่านที่ ได้มีทองคำมานะครับเพื่อที่จะหล่อ
นั่งเฉย วันเนี้ย
เขาแค่จะมาถ่ายรูปหรือเปล่า
ก็ รอพิธีก่อน
ถ้าเขาเข้ามานั่ง
นะครับเพราะเราพอพิธี
เหรอ
พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์หรือ
แนนไม่ใช่แม่ เขาบอกว่าแต่เขาจะเข้ามาถ่ายรูป
ท่านประธานในพิธี
หน้างาน แล้วก็ถ่ายรูปเฉยเราไม่ทำอะไร
ท่านจะ
เราแต่งหน้าเล่นกันปกติ
ด้ามนะครับจัดด้าม โดยที่เราจะเอาในทองหล่อลงในเบ้า
ดำกรรมพันธุ์ใช้สีทองครับ
นะครับแล้วก็ใส่ทองตรงนั้น
ถ้าใครดำกรรมพันธุ์กดสีทองไปนะคะก็คือสีทองก็คือตัวนี้นะแต่ถ้าใคร
พร้อมกันนั้นเลยนะครับ ก็ เตรียมเพื่อความพร้อมเรียบร้อยนะครับ
อยากเพิ่มน้ำให้ผิวก็คือสีชมพูแต่ถ้าใครอยากซ่อมแซมผิวนี่ก็สีขาวเด้อพี่
ก็เชิญที่ประลัมพิธีนี้ก่อนนะครับก็คือ ทางครอบครัวแสงอุทัยนะครับ
ยืนยันแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครอบครัวแสงอุทัยครอบครัว
น่ารักมาก
เตี้ยอุ้ยนะครับครอบครัวแสงอุทัยครอบครัวเตี้ยอุ้ยครอบครัว
ดำแดดหนูอยากให้เปิดใจใช้ทองก่อนทองกับขาว
หอมกลิ่นนะครับก็ขอเชิญที่ประลัมพิธีนี้
เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายครับเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายเป็นเซรั่มเป็นตัวนี้จะเน้น
ก็ ให้อยู่ด้านโน้นก่อนนะครับมานี้ร่วมกับพิธีวันนี้ก่อนนะครับ
บำรุงเด้อ
แล้วก็จะมีพิธีเริ่ม
จะเน้นบำรุงผิว
พิธีนี้นะครับ ก็ ทาง ครอบครัวคุณธันนัท
สีทองก็คือ จะช่วยแบบปรับระดับเลย
ประภาโชค นะครับครอบครัวแม่ยุพินหอมทอง ครอบครัวคุณมงคลชัยสันติละมิตรนะครับเชิญที่ประรำ พิธีที่ประรำพิธีนี้ก่อนนะครับ ครอบครัวแม่พวงทองสอนสมสุขนะครับ ใครจะมาทำงานนี้ก่อนก็ขอเชิญที่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ครอบครัว คุณ
นี้
พิเศษคุณวณิชสิริพัชรสกุล
ดีใจ
นะครับ คุณประมวลงามประเสริฐนะครับ ครอบครัวคุณประมวลงามประเสริฐ
199 จากราคาปกติเซตนี้นะถ้าเอาเซรั่มไปด้วยเอาสครับไปด้วยจะอยู่ที่
ครอบครัวคุณสุกัญญาเจเจริญ นะครับ
440 บาท
คุณครอบครัวรัตนบารมีนะครับโดย
แต่ว่าวันนี้ในไลฟ์นี้นะในไลฟ์นี้ก็จะได้ในราคา
คุณอารีบุญพิพัฒน์
199 บาทนะคะ สีชมพูจะช่วยเพิ่มน้ำให้ผิวครับ
คุณสุธร คุณพนมนิมีสิรินะครับเชิญที่มาทำพิธีทางนี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ประกอบพิธีทางนี้ก่อน
เฮ้
ก่อนที่เราจะได้ไปร่วมในพิธีทางโน้นเททองนะครับก่อนอื่นเราจะต้องทำพิธีไหว้พระสมาทานศีลทางนี้ก่อนนะครับ ครอบครัวคุณแม่ชื่นเพ็ญแซ่โล และครอบครัวคุณแม่บุญนาคบุภาชื่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวคุณทัศนีคุณทัศยา ธีรธนาไพบูลย์นะครับก็ ขอเชิญที่ประรำพิธีนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ เพื่อเราจะได้ประกอบพิธี ในทางนี้ก่อนก่อนที่เราจะได้ไปร่วม ในการเททองนะครับ
ผิวแห้งใช้สีอะไรสีชมพูครับ
เราได้ประกอบพิธีเททองเป็นที่เรียบร้อย
สีชมพูได้เลยครับ มันจะช่วยปรับระดับ ผิวเด้อแบบว่าจะช่วยให้
ขอเชิญชวนร่วม
กระจ่างใสขึ้นมันจะแบบว่าไม่ใช่แบบขาววอกนะ
กัน พนมนั้นไปพร้อมกับ ผ้าหลวงปู่ทวดนะครับ
จะช่วยแบบบำรุงก่อนเด้อ
ผ้าหลวงปู่ทวดท่านได้ลงนามลงชื่อลงในผ้าองค์หลวงปู่แล้ว แล้วก็ไปถวายผ้าเป็นเครื่องสักการะบูชานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น
เอาสีชมพูผสมใช้ผสมได้เลยครับ
เราก็มาถวายผ้าป่า
ทั้ง 3สีเนี่ยใช้ผสมกันได้เลยจะเอาทองขาวชมพูทองชมพู
เป็นจำนวนนี้นะครับ ผ้าป่า นะครับก็
ทองชมพู กระตุก กระตุกกระตุกกระตุก
ท่านโฆษกมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ราคา
เดี๋ยวรอ นะเวลาสักครู่นะครับ
199 บาทนะจ๊ะ
นะในการประกอบพิธี นะจะต้องมีการสวดเจริญพุทธมนต์ นะครับเพื่อ ความเป็นสิริมงคลก่อน นะครับเนาะ แล้ว ก็ใครจะเป็นเจ้าภาพเททอง นะ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ Walk in เข้ามาได้เลย
วันนี้เล่นที่
นะ 500 บาท
วัด
1,000 บาท
เทียน ถวาย
นะตอนนี้เหลืออยู่
ปทุมธานี
2 4 6 8 10 12 อีก12 ท่านนะ จากเก้าอี้ไม่น่าจะพอ นะครับ ก็เหลืออีก2 4 6 8 9ที่นั่งนะ
กดได้เลยเด้ อ
ท่านใดที่
ตัวนี้ทาได้เลยเช้าเย็นเป็นประจำได้เลยครับก่อนนอน
จะ ร่วม นะครับเป็นเจ้าภาพก็ มาได้เลยนะครับนะ
ใช้ได้เลย
จะไปต่อพระป่าได้นะครับอย่างที่ ท่านอาจารย์มหาสังคมบอกนะครับว่า นะวันนี้ นะครับ
ไม่เก๋
ก็หลังจากเททองเสร็จ
พี่แช่ไว้ก่อนปะ
นะครับเราก็จะ
มันมีรังโฟมอะแต่มันจะรังโฟมมันรั่ว
นะมี นะพิธีห่มผ้า
เอาไปเลยนะ
นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ
แช่ไว้ก่อนปะ
เป็นพิธีห่ม ผ้าหลวงปู่ทวด
เป็นเซรั่มครับ เซรั่มบำรุงผิวกายครับ
องค์ใหญ่ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ ถวายผ้าป่า นะจตุรทิศ
เป็นเซรั่มบำรุงผิวกายเด้อ
นะครับ ถวายผ้าป่าลอยฟ้า
ถ้าใครยังไม่เคยใช้ลองเปิดใจใช้ดู
นะผ้าป่าจตุรทิศ
ตัวนี้จะแบบ
นะครับเพื่อ นะ ถวายในการที่เท หินยุนะครับแล้วก็ เป็นเจ้าภาพสร้างศาล นะ สร้างศาลหลวงปู่ทวดด้วยนะครับให้แล้วเสร็จ
เพิ่มมิติให้นาง ดำกรรมพันธุ์ใช้สีทองนะคะ
นะ
คือขวดนี้
แล้วก็ใครจะ
ดำกรรมพันธุ์จะต้องใช้ทองนะจ๊ะ
ร่วมทำบุญ นะคุณพ่อน้อยบอกมี ยกช้าง
เอาไปเดี๋ยวรถน้องก็ไป
นะครับเชียงราย นะ ยกช้างเชียงราย
กรรมพันธุ์ใช้สีทองสีชมพูเพิ่มน้ำให้ผิวนะคะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจบแล้วก็ไปยกช้างเชียงรายกันนะลอดใต้ นะท้องช้างนะ ลอดใต้ นะหลวงปู่ทวด